เราอยู่ริมหาดแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้โอ้โหลมแรงมากครับ
ต้องบอกเลยว่า สวยจริงๆ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยบุหรี่อยู่นี่บุหรี่
เอ้ย ฮะ
เอาบุหรี่ออกเอาบุหรี่ออก
แล้วมาทำไมมาไม่เล่น
บ้าที่สุดที่เคยมา
อะไรนะครับ
เค็มปะเนี่ย อะไรที่เป็นสิ่งที่ที่อะไรที่เป็นสิ่งที่ดูแล้วไม่ดีนะครับนั้นผู้สนับสนุนรายการเราหมดเลยครับ
<laughs> อันนี้อันนี้สปายสปายเฮ้ยสไปสไปอันนี้สไปเออ
แล้วก็ สไปซ์เอาใส่ขวดมาเมื่อกี้เองลองกินดูลองกินดูสไปซ์อร่อยมาก
สไป
ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่กิน
เอา
มาไปมา
เออ เอาเอาเอาสนละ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  เออ อย่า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  หมัดรายการเฉยหมัดรายการเฉย
มอบ
อะไรนะครับ
มอบอย่างเป็นทางการครับ
ส่ง
เอาไฮไนเก้นไปเล่นทะเล
ไม่ใช่เฮนเก้นครับสไปครับสไปสไปสไปเอ
เอาเบอร์ไปสไปครับไปสไปครับสไปสไปครับ
อ โอ้ก็เฮ้ยเปียกเปียกขึ้นแรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
กูเปียก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา